เออแถวนั้นแหละมั้ง
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอบ่อน้ำ
ไหนวะ
โอ้ยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยใครวะ
เนี่ยอยู่ตรงต้นไม้เนี่ย
อ๋อแกะเอะ
นี่ไง
อ๋อมึงวิ่งมาอีกมึงวิ่งมาอีกไม่ใช่หลังเรามึงวิ่งมาอีกด้านนึงอะ วิ่งมาอีกวิ่งมาอีกชิบหายจะมืดแล้วเฮียไม่อยากเจอ creeper
อ๋อ creeper ระเบิดได้แล้วเหรอตอนเนี้ย
เออระเบิดได้
อ๋อปรับใหม่แล้วเหรอ
เออปรับใหม่มึงเจอก็คือสนุกอะ
ชิบหายแล้วไง
อ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้วมีแกเยอะ
มันอยู่ใกล้บ่อน้ำอะ เจอยัง
เจอคู่วิ่งอะอยู่ใกล้ลานสกอต
ชิบหายแล้ว เชี่ยไม่มีเฮียนี่ว่ะ ว่าคงไม่รอดแน่เลยเฮีย คืนนี้
มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้พี
เราคงไม่รอด
ไอ้แบงค์ไปเก็บหัวฟักทองมาใส่กันดีกว่า
คืนนี้เราคงไม่รอด
อยู่ไหนอะคุณ
เนี่ย
มันมีคนมาฆ่ากูอะ
What the fuck คืนนี้เราคงไม่รอด ว่าคืนนี้เราคงไม่รอดเราต้อง ก็กูจะไม่มีอาหารกินแล้ว
คุณ ลองหามีดแล้ว
ไอพีอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บแป๊บเลือดมึงจะหมดยัง โพส
อืม
เลือดมึงจะหมดยัง
อืมยังเต็มอยู่เลย
กูจะตายแล้วเนี่ย
ไหนวะมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย แสงไฟแล้ววะเฮ้ยบ่อลาวาแน่เลย
แล้วมันอยู่ตรงบ่อละวาคุณปะ
มึงรู้ว่าบ่อลาวาที่อยู่ในป่านะ
เหรอ
ข้าต้องการไฟ
มันขอโอพีอะ
ก็อย่าไปให้มันซิ ข้าไม่อยากเจอมอนเลยว่ะ เจอนี่คือตายลูกเดียว
เฮ้ยกูเจอไก่
มึงก็ฆ่าสิเอาอาหาร ตุ้มตายยังวะ อุ้ยยังอยู่อีก
อยู่ไหนกันเนี่ย
มึงตายแล้วมึงเกิดใหม่มา
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไปหาที่สปาเลย
ของเยอะแล้วเนี่ย
ชิบหายฝนตก มาตกไว้ตอนนี้วะ
เฮ้ยเจอบ้านใครไม่รู้
เฮ้ย NPC NPC
จริงปะเนี่ย
เต็มเลย
ไม่เอาไม่ยอมอยู่อ่ะ
<laughs> ก็หลบไปก่อนไงคืนนึง
เออกูกำลังทำบ้านอยู่เนี่ย โอ้ไม่อาหารจะหมดหลอดแล้วอ่ะ
เจอกันว่า
เมื่อไหร่จะเช้าวะ เราต้องมาหลบทุกคน
พุทธตายโดนซอมบี้ยิงตาย
มึงตายกันแล้วเหรอ
พุทธตายแน่โดนซอมบี้
เดี๋ยวเขาเปิดประตูบล็อก ว่ากูไม่รอดว่ะ จะตายเพราะอาหารหมดนะ เฮ้ยหมู โอ้โห
พุทธอยู่ไหนอะพุทธ
นี่ไงบ้านเดียวกับมึงอ่ะ
หมูมันเหมือนพระเจ้ามึงอยู่กับไอ้แบงค์เหรอ
เออ
เออ
เหมือนพระเจ้า พระเจ้าทรงโปรด
แบงค์ไปไหนอ่ะ
น่าจะลงปลั๊กอินฮีโร่บายวะ เฮ้ย ได้หามาแล้ว ว้าได้อาหารมา เหมือนเรารอดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่รอดแน่เลยอาหารจะหมดแล้ว
เช้าแล้วเหรอเนี่ย
ยังมืดแล้ว
ไอพีคุ้มกันเขาด้วยนะฟุกยังไม่หลับเลย
ทำไม พวกมันยังไม่มากันเลยวะ
พี่ ไม้ไป ไปแล้ว
ไปไหน
ในกล่องสี่อัน
แล้วมึงจะไปไหน
ไปเก็บไอ้นี่
เก็บอะไร
นี่ไง
ไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้โห
คุณไปไหนอะ
เนี่ยอยู่ในบ้านเนี้ย
ต้องปลูกทำไมเนี่ย
บ้านแรกที่เข้ามา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้พวกคุณมันเจอหมู่บ้าน NPC กันด้วย
ใช่เหรอ
เนี่ยกูหลบกันอยู่
พี่มีขวานปะ
กูหลบกันอยู่เนี่ย
โอ้ย
พุทธเดี๋ยวมานะเว้ย
เออ
อนาถานชิบเป๋งเลย
ยาจก
ทุกคนสร้างบ้านใหญ่ โอ้โหมันยังจะเล่นอีกแล้วคิดดูดิ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยใครตัดไม้อยู่วะ
ฆ่าเอง
ตกใจ นึกว่ามีคนบุกบ้าน
สร้างอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวรอให้เช้าก่อนเดี๋ยวไปรับ
เออมึงอยู่ตรงสปาวอ่ะ
แล้วก็อาจจะเช้า
แป๊บเดียว
นิดเดียวเอง รักกูเจอแอปเปิลเว้ยมอนไม่ค่อยมีว่ะดีแล้ว
มันไม่เล่นแบบไม่นั่นนะ
ไม่รู้อ่ะงั้น
hardcore กอไก่
ขอไก่
พุทธ
อะ
พุทธ
ขอจบคลิปก่อนดีกว่า
อยู่ในหอมาที่
อะไร
ค่อยมาสร้างบ้านต่อ
หอดิ
เออเออเออ
คราวหน้ากันนะ